ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Roblox ใน map ของ A One Piece Game นั่นเอง <laughs> วันนี้ เราจะมา ลงดันเจียน ด้วยผลแมกมาที่เราเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นั่นเอง <laughs> ทำไมต้องทำเสียงกันด้วย <laughs> โอเค เราจะมาลองลงกัน จริงๆผมว่าลองทดสอบไปแล้วแหละหนึ่งที แต่ครั้งนี้จะมาลงให้ดูบอกได้เลยว่าเครื่องบินรบชัดๆ <laughs> ผลลาวายังกับเครื่องบินรบเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเป็นในผล เขาเรียกอะไรผลแสง วี หนึ่ง อันนั้นก็เครื่องบินรบเหมือนกัน <laughs> มันบินแล้วมันก็ใช้ความสามารถไปด้วยได้ไง <laughs> ใช้ skill อื่นได้ด้วย ผลไฟก็น่าจะเหมือนกันมั้ง แค่เราจะลองไปลงดูกัน ช่วงนี้ก็ ใช้ฮาคิอย่างระวังหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ไอ้ฮาคิสังเกตอะ ระวังจะตายไม่รู้ตัว <laughs> เพราะมันไวเกินไป เขาน่าจะแก้มาเพื่อ นั่นแหละเพื่อ พี วี พี นั่นแหละ แต่ก่อนแบบ ไม่มีใครฆ่าได้ <laughs> กดแต่ฮาคิอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวนี้กดฮาคิเฉยๆก็เวลาหมดแล้ว โอเค มาเริ่มต้นอย่างแรกก็คือเราจะต้องเคลียร์พวกนี้ออกกัน เห็นไหม อืมเคลียร์มันออกให้หมดแล้วก็ buff ซะ โอเค buff ฮาคิ buff หาไฟ ฮาคิ ฮาคิ มีใครใช้ slingshot นี่ ได้แบบเทพหรือยัง <laughs> อยากรู้จังเลย โอเค ถึงเวลาเครื่องบินรบออกลงบินเลยแน่ เครื่องบินรบยิงขีปนาวุธหนึ่งดอก <laughs> ขีปนาวุธหัวหมา <laughs> โอเค แล้วก็หัวไถอยู่ตรงนี้ <laughs> รอมันเกิดนู่นไง มันก็จะเกิดมาเราก็ใช้ เครื่องบินรบของเราบินต่อไป หลังจากนั้นก็ ยิงขีปนาวุธหัวหมาไป <laughs> ขีปนาวุธหัวหมาอย่างแรงบอกเลย โอ้โห ผลปีศาจนี่น่าใช้ตั้งนานนะ <laughs> มันแรงจัด แต่มันฟาร์ม stat ก็ โอเคนะ แต่ตอนนี้ก็ยังผลแสงอ่ะที่ฟาร์ม stat ได้ไวกว่าโอ้ขีปนาวุธหัวหมาติดอันนี้ ดังนั้นเราต้องใช้อย่างอื่นนี่ ระเบิดลงเอาหัวไถลงตรงพื้น <laughs> แล้วก็ระเบิดลงซะ เราจะใช้วิธีนี้ไปถึง wave ที่ ยี่สิบ พอยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้ามันก็จะมี พลปืน <laughs> เราจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ เพราะบินเข้าไปเนี่ยโดนพลปืนยิงตายเลย ยิงนี่ไงยิงลงพื้นแล้วก็ skill R นี่ เครื่องบินรบ <laughs> รอรอมันเกิดก่อน เผื่อมันเกิดฝั่งนี้โอเคเกิดฝั่งนู้น อืมไป ผลลาวานี่ค่อนข้างที่จะบินช้านะ ถ้าเป็นผลแสงนี่บินอย่างไวแต่อย่างน้อยมันก็เร็วกว่าเราเดินอ่ะ <laughs> มา ขีปนาวุธหัวหมายิงเข้าไปไม่โดน มาระเบิดลงตุ้มตั้มตุ้มตั้ม skill F นี่แรงมากแต่ มันมีข้อเสียคือมันมันจะสุ่ม สุ่มลงไง ถ้าเกิด โอ้ทำไมมันเกิดคนละฝั่งกันดีจังเลย <laughs> สลับฝั่งดีจังเลย ถ้าเกิดว่ามันลงจุดเดียวอ่ะมันจะแรงมากเลยแต่นี้มันสุ่มลงไง มันก็เลยกระจายความเสียหายออกไป ขีปนาวุธหัวหมา skill R เรียบร้อยเห็นไหม <laughs> บอกเลยว่ามาจูแลนนี่หายอย่างไว <laughs> ใช้วิธีเนี้ย อย่าว่าแต่มาจูแลนเลยแม้แต่แชงอ่ะ ยังตายไวเลย โอเคมา ยิง ขีปนาวุธหัวหมาไปอีกรอบ ไม่โดนสักตัว skill นี่มันโดนยากเลย <laughs> เราบินอย่างนี้แหละ โอเคแล้วก็หัวไถพื้นไว้ เอาละรออยู่ตรงนี้เผื่อมันเกิดฝั่งนี้ มันคงจะไม่เกิดให้เราแล้ว <laughs> มันสลับฝั่งดีจังเลย หรือเพราะเราบินเนี่ย <laughs> ตอนผมทดสอบมันก็ มันก็ไม่อันนี้นะ มันก็ไม่เกิดคนละฝั่งนี้นะมันก็เกิดฝั่งเดียวกันอยู่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเรามาตรงเนี้ย ขีปนาวุธหัวหมาจัดการไปเราต้องมาอยู่หลังสะพานดูสิ มันจะเกิดฝั่งเดียวกันไหม ไหนเกิดยัง <laughs> ไม่เกิด อะไรครับเนี่ย ต้องบินย้อนไปย้อนมาอย่างนี้เหรอ มันจะช้านะ ขีปนาวุธหัวหมา <laughs> ขีปนาวุธไม่ใช่ขีปนาวุธ มันก็จะเหลือรอดบางตัวที่ไม่โดน ใช้ขีปโอ้ไม่โดนอีกแล้ว มันโดนยากจังเลยโอเคตายไปซะไอ้หนุ่ม <laughs> มัน damage แรงไง หกพันเรื่อยๆอย่างแรงบอกเลย แรงกว่าไฟซะอีก ขีปนาวุธหัวหมาอันนี้เพิ่งครั้งแรกหรือเปล่าที่มันเกิดฝั่งเดียวกันเนี่ย โอเค ส่วนที่เหลือก็ แน่มาตายตายดอกเดียวบอส wave สิบตายอย่างไว โอ้แต่มันคนละฝั่งอะดิ เครื่องบินรบ <laughs> ยิงขีปนาวุธ รับไปนี่คือขีปนาวุธหัวหมาของฉัน นี่นะเรียบร้อยตายเรียบ <laughs> โอ้โหอย่างแรง บอกเลยว่าอย่างแรง ผมว่าผลนี้น่าจะดีกว่าผลโมจิไหมเนี่ย <laughs> ขีปนาวุธหัวหมาเนี่ย มันเคลื่อนไหวได้ ดีกว่าไงมันบินบนฟ้าได้ แล้วก็ damage แรงจัดๆเลย ดูดิ ตายเรียบบอกเลย มันตายเรียบตายเรียบ ไป อีกฝั่ง ตอนนี้ก็ wave สิบสาม ต้องระวังให้ดี ถ้าเลย wave ยี่สิบไปนี่อันตราย จะโดนยิงตายบนเครื่องบินเลยแหละ <laughs> ไม่โดนอ่ะทำไมไม่โดนเนี่ย การบินมันทำให้ศูนย์เล็งมันผิดพลาดอ่ะนะ <laughs> skill R เราต้องเอาหัวไถพื้นนี้ ใช่ไหม โอ้ ถ้าเกิดเราหัวไถพื้นมันก็จะ ขึ้นไม่ตรงไง มันจะเป็น แบบเอียงๆอ่ะ เดี๋ยวเราบินไปฝั่งนู้น แล้วก็จัดการ skill R ดูสิอ๋อ นี่โดนอยู่เนี่ย มันจะเป็นเอียงๆ ขีปนาวุธหัวหมาแล้วก็สามารถยิงใส่ตรงนี้ได้ด้วย <laughs> บิน บินรอบรอบเกาะ เสียดายผลแสงมันทำอย่างนี้ไม่ได้ละ แต่ผลแสงต่อให้ทำอย่างนี้มันก็ยิงไม่โดนอ่ะ มันไวเกิน เอาละบินเรียบๆ แล้วก็ skill R ลงไป แล้วก็ขีปนาวุธหัวหมายิงลงไป <laughs> ตายเรียบ โอ้โห ชิวๆอ่ะเว็บ พวกเนี้ย กระจอกกระจอกมายังมาฝั่งนี้โอเค ยิง ขีปนาวุธหัวหมาของฉัน เหลือรอดมาหนึ่งตัวไม่เป็นไร ตายไป <laughs> มันน่าจะมีไอ้ผลสัตว์เนาะ ผลแบบ ให้เรา โอ้ผมมาผิดทาง <laughs> มันไม่มีไอ้ผลแปลงร่างเป็นสัตว์อ่ะ มันจะเท่ แต่มันน่าจะทำยากเหมือนกับไอ้ผลฟีนิกซ์ เขาก็เลยไม่ทำออกมาเยอะไง ผลไดโนเสาร์เงี้ยโอ้โหอย่างเท่บอกเลยถ้ามีผลพวกนี้ ขีปนาวุธหัวหมายิงเข้าไปตายไหมตาย คนละดอกแต่วงมันไม่ใหญ่ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงถ้ามันวงใหญ่แล้วตายหมดเนี่ยโอ้โหอย่างไวเนี่ยมันจะเหลือรอดประมาณตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นพวกหลังท้าย <laughs> ไม่โดนกลางวงไง ตรงไหนฝั่งนู้นใช่ไหม ไป บินไป เครื่องบินรบปล่อยสิ่งปฏิกูลออกมา <laughs> น่าจะรู้นะว่าสิ่งปฏิกูลแปลว่าอะไรอะนะ ยิงเข้าไปซะ แล้วก็ skill R มันจะเอียงๆน้อยๆแต่ก็ยังพอใช้ได้ skill หัวหมานี่น่าจะดีกว่า skill R ฮะ เนี่ยมันเอียงมันเอียงเพราะเราบินเนี่ยเราไม่ได้เดิน รอกันรอมันเกิดมันน่าจะเกิดฝั่งนี้ไหมนี่ไงอุ้ยอุ้ย wave ยี่สิบละ ต้องดู wave ให้ดีๆนะ ไม่งั้นจ่ายไม่รู้ตัวนะจะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันจูแรนฝั่งนู้นรอพวกนี้ตายหมดกันโอเค ดูซิว่ามาจูแรนจะตาย ภายในกี่ที <laughs> โอ้ยเรื่องมันแรงมาก เอาละมาดูกัน มาจูแรนมาจูแรนมันมี skill ยิงไกลตรงนี้ มา มาจูแรนจ๋า มาให้เพื่อลุมสกรรมแกซะ อืม อืม ตายหรือยัง ยังไม่ตาย ยังไม่ตายนี่ไงเลือดเหลือนิดเดียว <laughs> ตายอย่างไวมาจูแรน เจอพลัง เครื่องบินรบหัวหมาของเรา <laughs> ไอ้พวกนี้อันตราย <laughs> นี่ไงมันยิงปืนได้เออต้อง กระโดด ต้องระวังให้ดีพวกเนี้ย มันยิงปืนได้ไงพวกเนี้ย โอเคเกิดฝั่งนู้น ถ้าเกิด มันมีตัวยิงปืนได้เราต้องอยู่ไกลมัน <laughs> ไม่งั้นตาย โอเค แล้วก็ยิงขีปนาวุธหัวหมาใส่มันโอ้ไม่โดน ติดกำแพงบาเรีย ของมาโทโลเมโอโอ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว <laughs> ดีนะเลือดเยอะ แต่ถ้าเวียบยี่สิบห้านี่เลือดเยอะแค่ไหนก็ไม่ไหวอะ <laughs> มันยิงแรงอ่ะไอ้พวกนี้มีแต่คนหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไม่ใช่มีตัวยิงด้วย นึกว่ามีแต่คน โอ้ยมันไม่น่าจะทำอะไรเราได้มั้ง มาสิก็มาดิครับก็มาดิครับเนี่ย ตายเรียบ รอมันเกิดอีกครั้งหนึ่งเกิดฝั่งไหน เนี่ยถ้ามันเกิดฝั่งเดียวมันจะดีมากเลย มัน ง่ายไงง่ายต่อการเคลียร์ไม่ต้องเดินไปไกล ต่อให้เดินไปไกลฝั่งอ๋อมันก็มีฝั่งโน้นด้วยนะ <laughs> มันไม่เกิดฝั่งเดียวมันหลอกลวงปิดไอ้แชทนี่ก่อนรำคาญมัน บินไป โอ้ยโอ้ยมีมือปืนเหรอมือปืนมือปืนหลบก่อนหลบก่อน <laughs> ไม่ไหวสู้กับมือปืนเนี่ย ไม่ไหวจริงบอกเลย อืม ยิงให้มันตาย ต้องระยะไกลนะมือปืนมันยิงแรงอ่ะแล้วมันก็ยิงไวด้วย ดังนั้นเราจะประมาทไม่ได้ ยิงไกลๆโอ้โหดันไปติดอะไรตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันก็เดินมาถึง กดรัวๆได้ไหม ไม่ตายเฮ้ยตายอยู่ ผมคาดว่าอันนี้น่าจะเป็นมือปืน ฝั่งนู้นน่าจะเป็น นักดาบ เท่าที่คาดนะ <laughs> ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไร ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วฮะ โอ้ยอันนี้มือปืนโอ้โหคาดผิดฮะ โอ้จะตายจะตายถอยถอยคือมีลบถอยถอยอย่างไว โอ้โหมันยิงแรง อุ้ยอุ้ยไม่ได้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 ฮาคิก่อนเปิดฮาคิโอ้โห จะตาย ยิงขีปนาวุธหัวหมาใส่มัน โอ้มันหลายตัวเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวโอ้โหเหลือสี่หมื่นเลย <laughs> ทำไมสู้บอสได้เนี่ยเว็บยี่สิบห้าโอเค เว็บสุดท้ายสำหรับมือปืน โอเคมาฝั่งเดียว ก็ยังโอเคอยู่ โอ้โหสามแสนเลยฮะ ถ้าเกิดโดน หมดเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเรียบร้อย อย่างแรงบอกเลย ผลเนี่ย ผลลาวา ตอนนี้สิบสองนาทีกันล่ะ ทำเวลาหน่อย มันเสียเวลาตรง นี่แหละมัน พุ่งไปช้า อืมต้องกะดีๆ เรียบร้อย ตายเรียบ แต่ดอกเดียวตายหมดเลยนะ จะมีสองดอกตอน ช่วงเวฟหลังๆอ่ะก่อนจะเจอบอสอ่ะ ก่อนจะเจอมาเจลแลนก่อนจะเจอ กับเวฟยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบห้าครั้งเดียวก็ตายเนี่ยเวฟยี่สิบห้า แต่ว่ามันตายไม่หมดเนี่ยวงมันไม่กว้างพอแล้วก็เวฟช่วง สิบกว่าๆมั้ง น่าจะหลายดอกอยู่ นะมายัง เดี๋ยวขีปนาวุธ จะลงหัวพวกแก ไอ้หนุ่ม <laughs> พวกแกบังอาจนัก มาบุกถิ่นของฉันงั้นเหรอ ขีปนาวุธหัวหมาเอา อะไรเนี่ย กลับมาเกิดใหม่ทั้งนั้น <laughs> อ๋อเมื่อกี้มันได้หมวกมันได้ของเนี่ยมันได้ไอ้ หมวกพวกเนี้ย หมวกของทหารน่ะ โอ้ต้องปั๊บใหม่เลย ไม่ค่อยอยากได้หรอกนะหมวกของพวกแก ดังนั้น โดน หนังสติ๊กยิงหัวซะ <laughs> มันไม่โดนไอ้หนังสติ๊กเนี่ยมันไม่ค่อยโดนเลยมีใครที่ แนะนำวิธีที่มันยิงโดนได้ไหมจริงๆมันต้องยิงระยะไกลเลยนะ แต่มันยิงไม่โดนอ่ะมันคืออะไรครับมันคืออะไรฮะ หนังสติ๊กยิงหัวมันไม่ตายทีหรอกถ้าหนังสติ๊กยิงหัวมัน <laughs> ใช้นี่ดีกว่า อืมเก็บไปก่อน smoke fruit มีขึ้นมาเยอะจังเลย อืมไป smoke ผลของ Smoker ผมก็น่าจะยังไม่รีวิวมั้ง เดี๋ยวจะได้รีวิวอยู่แต่ผลนี้ใช้ดีมากแนะนำให้ไปหามาใช้ซะนี่ไง ไม่กี่ดอกก็ตาย อย่างแรงอ่ะ มันทำ damage แบบอันนี้ด้วยต่อเนื่องด้วย ดอกละหกพัน อืม เนี่ยขึ้นรัวๆบอกเลย แล้ว โอ้ยโอ้ยมีลูกพี่อยู่ด้วยเหรอ ได้เดมีลูกพี่อยู่ด้วยงั้นก็จัดเต็มดีครับจัดเต็มดีครับ <laughs> จัดเต็มดีครับรออะไรตายเรียบร้อย <laughs> ยังไว ยังไว โอ้ได้ผลล่องหน อย่างกรากโอ้โห ช่วงนี้ก็ ผลพระ <laughs> ผลพระนี่บอกเลยเป้านิ่งมากเลย แต่ผมยังไม่ได้นะ ผมยังไม่ได้มารีวิวเลย มันหายากอ่ะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ กับการพาไปลงดันเจี้ยนด้วยผลลาวา ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน ดูซิว่าผมจะทำอะไรต่อไป เจอกันใหม่บาย